ก่อนที่จะไปชมวิดีโอวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆจาก Dead by Daylight มือถือ NetEase Serve Southeast Asia มาฝากทุกคนนะครับสำหรับใครที่อยากเป็น content creator เกม Dead by Daylight มือถือ เพื่อลุ้นรับของรางวัลและสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย โดยที่ผู้ที่ทำคลิปหรือ live stream ที่มียอดชมสูงสุด ห้าสิบ อันดับแรกจะได้รับของรางวัลตามที่กิจกรรมระบุเอาไว้ ส่วนวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะ เอ็มฟอร์มพัทยา ต้องวางบ้านเล็กก่อน เพไม้แล้วนะ ตึงนะ ไอ้ลุงนี่ตัวตึงนะ ผมบอกให้ ตึงเปรี้ยแตก ถ้าจะให้ผมเฝ้าผมยอมเป็นจานเจดีกว่า ในพจนานุกรมผมไม่มีคำว่าเฝ้า เฮ้ย อันนี้ใครอะแน่ไปถูกทางด้วย ลีออน เอส เคนเนดีทำไมพี่ก๊อฟหน้าใส เพราะใช้สมูทอี เบบี้เฟส โฟม โฟมไม่มีฟอง ฟองไม่มีโฟม ไม่กระทืบอะไรทั้งนั้นแหละ กระทืบคนดีกว่า วัยรุ่นอย่างเรา เขาจ้างเหรออันนี้ เขาไม่ได้จ้างนะในคอมอ่ะ ผมเล่นด้วยใจรัก สมูทดีเหรอ สมูทดีไม่จ่าย I come from Philippines I'm Pinoy ทำไมพี่ก๊อฟชอบเล่น killer เดินดิน เพราะว่าผมชอบความรู้สึกเวลาที่เราได้เดิน moonwalk ตี มันดูสนุกกว่า มันดูสนุกกว่า ว้าว เจ็บหมดเลย การ์ดจอเหรอครับ นั่นไงมีคน กับดักไม่ต้องวางหมดก็ได้นะ เฮ้ยลีออน ต้องเหยียบไปก่อน แล้วค่อยอุ้ม แล้วมันจะไม่ มันจะไม่เหยียบซ้ำ ไอลีออนนี่รู้เยอะนะ ไอลุงเดี๋ยวโดนทีเดียว เอ้ย ไม่ได้แล้วดิ พอเราอุ้มไปแล้ว เครื่องยังไม่ได้กระทืบเลย ดึงเชิงนะเรา เชิงหนานะ รู้เยอะแล้วก็ต้องสอนคนอื่น ผมต้องวางไว้ที่ประตูบ้างแล้วล่ะ Trapper ฆาตกรอันดับหนึ่งใน mobile หรอ ในคอมก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แม่งวิ่งไปเลยวะ ไม่เห็นว่าจะวิ่งมาช่วยเลย เขาอยู่ไหนอะ เจอละ สิบเจ็ดดูได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องสิบสอง ต้องสิบสองบวก สิบเจ็ดนี่ถือว่า ไม่ใช่สิบสองบวก พี่ก๊อฟขายหล่อพี่ MARTIIE ขายขำจริงไหม จริง ช่วงนี้พี่ก๊อฟมาเล่นแทนนะ ก็เลยไม่ค่อยโวยวาย แต่ถ้าพี่ MARTIIE เล่นอ่ะ มันก็จะเดือดเดือดหน่อย แต่พี่ก๊อฟจะมีความคมกว่าในการเล่น killer ใจจะนิ่งเหมือนสายน้ำ ไม่เคยเฝ้าด้วย